สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ TFEX หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะมาเล่าคำศัพท์เกี่ยวกับการเทรดอนุพันธ์ใน TFEX ท่านผู้ชมคะ กลัวหุ้นตกอะค่ะ มินเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งไปลงทุน แต่เห็นช่วงนี้ข่าวไม่ค่อยดีเยอะค่ะ จะขายหุ้นทิ้งไป ก็กลัวว่าหุ้นจะไม่ตกจริง คิดไม่ตกเลยอะค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวใจเย็นๆครับ ไม่ต้องเครียด วันนี้เราจะมารู้จักวิธีพลิกเกมแก้สถานการณ์ด้วยการประกันความเสี่ยงหรือที่เรียกกันว่า Hedge นั่นเองครับ
ประกันความเสี่ยงคืออะไรเหรอคะ เหมือนซื้อประกันรถเผื่อมีเหตุไม่คาดฝันอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ในชีวิตประจำวันเราจะเห็นเครื่องมือประกันความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ เช่น ประกันอุบัติเหตุ ประกันภัยรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ซึ่งผู้ทำประกันจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันก่อน แต่เมื่อเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ผู้ที่ทำประกันก็จะได้รับเงินชดเชยมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ สำหรับในโลกของการลงทุน เราสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าอนุพันธ์ มาประกันความเสี่ยงจากมูลค่าหลักทรัพย์ที่อาจปรับตัวลดลงได้ อย่างในกรณีของน้องหมิ่น หากกลัวหุ้นที่ถืออยู่มีมูลค่าลดลง แต่ยังไม่อยากขาย ก็สามารถใช้ SET ห้าสิบ Index Futures SET ห้าสิบ Index Option หรือ Stock Futures มาช่วยการประกันความเสี่ยงในช่วงหุ้นขาลงได้ ซึ่งถ้าหุ้นมีราคาปรับตัวลดลง เราก็จะได้เงินจาก Futures หรือ Options มาชดเชย แล้วพอสถานการณ์ต่างๆ ดูดีขึ้น เราก็ไม่จำเป็นต้องทำประกันต่อไปก็ได้นะครับ
โห ดีจัง ไม่เศร้าแล้ว ทุกอย่างบริหารได้หมดเลยนะเนี่ย พบกับคำศัพท์เก๋ๆแบบนี้ได้ใหม่ในรายการ TFEX หนึ่งศูนย์หนึ่ง พบกันทุกสัปดาห์ทาง TFEX Station on YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย